สลัดผ้าถุงมานุ่งผ้าบางกลางไฟแสงสี อยู่บนเวทีเต้นตามดนตรีอันเราใจ ผิวอาจดูสวยยามแสงไฟช่วยส่องเสริมราศี
อ่ะยิ้มครับยิ้มฉีกยิ้ม
ถ้าเต้นคืนนี้ทำตามหน้าที่ให้ดูสดใส
คณะกรรมการให้คะแนนจากรอยยิ้มนะครับ
ตั้งใจร่ายรำให้คนติดตามมองแล้ว
สำหรับใครที่
ลืมความยากไร้เติมสุขสู่ใจของไทยบ้านเฮา
อาจจะเป็นลมนะครับ
ลืมความยากไร้เติมสุขสู่ใจของไทยบ้าน
สามารถยกมือขึ้นได้นะครับสำหรับใครที่ไม่ไหวจะเป็นลม ยกมือขึ้นสูงๆนะครับ
แท้จริงคือสาวตัวดำจ้ำแจ่วปลาร้า
ภูมิลดเบาหวานลดความดัน
ร่างกายจะกลับมาฟิตเหมือนเดิมใช่ไหม
ฟิต ครับ
โอ้ย
แต่ไม่ลดความสวยเราเราจะสวยขึ้นนะครับ
โอ้โห โอ้ย ที่ฝึกที่เต้นบอลละแต่ละมาลดความสวย
ขอเสียงโมเจ็ดหน่อยได้ไหมครับ เมื่อยหล่ะเว้ย
อย่าเข้าเอื้อในห้องไอ้กำลังขมั่นอยู่นั่นเพิ่นสิลงท่า
โอ้ยมัดมัดจ๊อกนั่นไว้โยมัดจ๊อกนั่น
คือเต้นคอยเลยที มาเรามายิ้มคือคือ มาเจอเพลงสองเพลงสามเริ่มนาบูด
อ่า เริ่มไปไม่เป็นแล้วนะครับขอเสียงเจ๊ถาวรหมู่เจ็ดหน่อยครับ ไหนที่จะได้เข้ารอบ
ใช่ครับ
สุดท้ายนะครับเพื่อ เต้นชิงชัยกันอีกรอบหนึ่งต่อหน้าท่านนายอำเภอคำม่วงเรานะครับ
ใช่ครับ สำหรับทางด้านบูธคุ้มข้าวใหญ่เราจะมีปราสาทข้าวให้ถ่ายรูปสวยๆเซลฟี่
เป็นบ้านแม่โพศพ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ